ไม่มีใครเคยขอให้ฉันวาดรูปตัวเองเลยนะเจ้าคะฉันงดงามเหลเกินอฉันหมายถึงฝีมือวาดแม่ออนน่ะอนี่คุณหลวงถ้าคุณหลวงจะบอกว่าฉันสวยก็พูดมาเถอะเจ้าคะ่ะ <c oughs> ถ้าไม่ออนกลับไปแล้ว ฉันคงนึกถึงไม่ออนหน้อยทีเดียวทำกนกับนมมิชวิชเชอร์ดอะไรนะไม่มีอะไรสิคะนีม่ม่ออนลืมไปแล้วหรือว่าฉันฟังภาษาฝรั่งรู้เรื่องรู้แล้วถามทำไมแล้วเจ้าคะก็ไม่ออ่อน